อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบ นะฮะ skill รูนไนท์สายหอกนะ skill หลักที่ทดสอบก็คือ skill Hundred Spear นะฮะ เซตที่ใช้นะ status ก็ประมาณนี้นะเซตที่ใช้เนี่ยสี่ชิ้นจะเป็น Ur Plate นะครับผม จะเป็นเซต Ur นะครับ มี Ur Manteau Ur Shield Ur Greaves Ur Plate สี่ชิ้นนะ จะช่วยเพิ่มความรุนแรงของ skill Hundred Spear เนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเดี๋ยวเราจะทดสอบเลเวลหนึ่งก่อนนะครับผม โอเค อันนี้หอกที่ใช้นะ เป็นหอกน้ำนะ เป็นหอกที่แรงที่สุดนะครับผม อันนี้แค่บวกเจ็ดนะครับผม ราคาในตลาดนี่อยู่ราวๆห้าแสนเค แต่เราใส่การ์ดเป็นตัว เพิ่มความรุนแรงไปด้วยนะ เป็นการ์ดวาดอนสองใบนะ ความแรงก็เลย แรงมากขึ้นมานะ ตอนแรกว่าจะทดสอบจากเบา หอกเบาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ลืมเซตเซตผิด เอาหอกน้ำมาใส่ก่อนไหมฮะ เดี๋ยวก็ เปรียบเทียบกันให้ดูแล้วกัน นี่แค่เลเวลหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขยับเป็นเลเวลสองนะ หอกน้ำเลเวลสอง โอเค สองหมื่นสาม โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะเป็นใช้ skill Hundred Spear เลเวลสามนะ skill นี้เป็น skill ที่ช่วยเก็บเลเวลได้ดีมากนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนอาชีพรูนไนท์มาเนี่ย ถ้า เราใช้ point ถูกทางแค่ประมาณห้า skill point เนี่ย มันก็ ช่วยให้เรามาเก็บมอนได้แล้วนะ เนี่ยฮะ แรงกว่า Casting Spiral ประมาณสี่เท่านะ นี่เพราะเราใช้หอกธาตุด้วยนี่ถ้าไม่มีธาตุนะ นี่โจมตีพวกดอกมันก็ราวหมื่นเจ็ดนะ โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้หอก ทดสอบอีกสองอันนะ เราใช้เป็นหอก Bayonet แล้วกันนะ Bayonet แค่เลเวลหนึ่งก็พอนะ โอเค มันจะอยู่ที่หมื่นห้าอันนี้เราจบมอนได้แล้วนะ ในแมปนี้ ขอปั๊มเพิ่มมานานหน่อยนะ เพราะจุดอ่อนของ รูนไนท์สายหอกเนี่ย มันจะกินมานาค่อนข้างจะเยอะนะ ต้องใช้ mana potion ช่วย ก็ดีดไปหมื่นสี่ ไอตัวนี้เราออฟ Fighting Spirit นะ ได้ราวๆหมื่นสี่หมื่นห้าเดี๋ยวผมจะเอาเป็น ออฟระยะไกลด้วยนะ อ่า ตัวนี้เป็นออฟ Archer นะ เอ เอส Level เท่าไหร่ เอ เอส Level ห้าเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะแรงขึ้นมาอีกนะ ซึ่ง skill เนี้ยเป็น skill ระยะไกลนะ จากหมื่นห้าก็ดีแค่หมื่นหก หมื่นหกกว่าๆนะ อืมหมื่นหกเกือบหมื่นเจ็ดนะครับ ซึ่งแค่เราหมื่นสองนี่เราก็มาเก็บเลเวลแบบนี้ได้แล้วนะ นะครับ แต่ว่าหอกที่ดีที่สุดนะ คิด คิดว่าจะเป็นหอกน้ำนะ อันนี้เป็นหอกมือเดียวแค่เป็น Spear of Crimson น้ำนะ ราคาในตลาดเนี่ย ขายกันราวๆ ห้าสิบเค นะ คือถ้าไม่ใส่การ์ดเนี่ย damage มันก็ เฉียดจะสองหมื่นอยู่แล้วนะ นะครับ นี่เราแค่ทดสอบเลเวลหนึ่ง หอกธาตุเนี่ย จะ work ที่สุดนะ นอกจากว่าเราหอกอื่นไปไปเคลือบธาตุเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นมาอีก นะครับ กรณีที่มี Sorcerer มามาเคลือบให้เราได้เนี่ย มันก็อาจจะเอาเป็นหอกทั่วไปก็ได้นะ มันก็ช่วยทำให้เรา Hundred Spear เนี่ยแรงขึ้นอีกมาก นี่แค่เลเวลหนึ่งนะทดสอบ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองลองถอดเป็นถอดเซตเออร์นะ เอาเป็นรองเท้าเทมเทม Strength นะ เราถอดเซตเออร์แล้วเราใช้เทม Strength เนี่ย เอ ที เค พื้นฐานเรา ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะฮะ มันจะบวก เอ ที เค เราห้าสิบ แล้วก็ เอ ที เค บวกเจ็ดทุกต่างกับการอัปเกรด มันก็ได้ เอ ที เค บวกราวๆสิบ สิบสี่ นะครับ บวกกับห้าสิบ ก็เป็น เอ ที เค บวก ราวๆหกสิบสี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไป Hundred Spear อันนี้เราถอดเซตเออร์แล้วนะ damage ก็ก็ก็สู้เซตเออร์ไม่ได้นะ ออฟ Fighting Spirit เอ ที เค อย่างเงี้ย ออฟมาแล้วแต่ว่าได้ความแรงสู้เซตเออร์ไม่ได้ เซตเออร์เนี่ยมันจะแพงตรงตัวนี้ฮะ Manteau นะครับ กับเออ กับตัว Greaves นะ มันจะแพงสองชิ้นเนี้ย นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า drop ที่ไหน ต้องไปดูข้อมูลอีกทีนะ ใน ในเพจของ Ragnarok นะครับ น่าจะมีอยู่ นะฮะแต่ตัวเออร์ซิลนี่ drop แมตลาเชลนะ drop แบบว่าคนไม่ค่อยอยากจะเก็บกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนจะเล่นนะ สายเนี้ย ของมันก็ ทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ ก็ตัวเออร์ซิลนี้สามารถ ใส่ option เพิ่มได้นะ แต่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาไปทำที่ไหน นะครับ เออร์ซิลเออร์เพจเนี้ยตัวเนี้ยก็เหมือนจะใส่ option เพิ่มได้เหมือนกัน นะครับ อันเนี้ยถ้าอยากจะลองเล่นสายนี้ก็ต้องลอง หาข้อมูลเพิ่มดูนะว่าไม่รู้เข้าไป op เพิ่มที่ไหนให้มันได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัว เออร์ซิล เนี่ย option ดีๆ ถ้าที่เห็นนะ ก็เพิ่ม Max Max เอช พี ได้นะฮะเห็นเขา ที่เห็นขายกันอยู่นะก็เพิ่ม Max เอช พี ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ ใส่ได้สอง op op แรกร้อยหนึ่งอีก op หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ก็มีประโยชน์นะ เพราะว่า Rune Knight เนี่ยใช้ ใช้เอ่อค่า mana ในการ skill เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็ปั๊ม mana ไว้เต็ม ได้แล้วก็ค่อยๆทยอยไว้ไปเนี่ย มันก็จะช่วยให้ skill ได้นานขึ้นนะ เอาเอาหอก Crimson เนี่ย ถ้าเป็นหอก Crimson Lance เนี่ย มันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะ ราคาก็ไม่แพงนะ <laughs> ในตลาดหอกพวกนี้ ถ้าอยากจะ มาลองเก็บเลเวลอย่างเงี้ย มา test ดูอ่ะ มันก็หาหาไม่ยากเท่าไหร่ โอเคสำหรับการ test หอก Rune Knight นะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ